Business King Business King
ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่สี่ค่ะ คำถามข้อที่สี่ค่ะใครจะเป็นคนถามเอ่ยเชิญค่ะแนะนำตัวแล้วถามได้เลย
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเมย์จากนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งค่ะคืออยากทราบว่าก่อนที่พี่จะมาเปิดธุรกิจแบบเนี้ยค่ะพี่จะต้องมีความรู้ทางด้านศาสนาหรือว่าพิธีกรรมมาก่อนต้องศึกษาเพิ่มเติมไหมอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าให้ประเมินตนเองเต็มสิบพี่จะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
อยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนค่ะ
ถามพี่หนิงค่ะ
ถามคุณหนิงค่ะคุณหนิงค่ะจำเป็นไหมจะต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะคะเต็มสิบคุณหนิงให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่นะคะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ใน ในในส่วนของความรู้ทางด้านศาสนาเนี่ย เอ่อเราต้องบอกว่า เต็มสิบเราต้องให้กับตัวเองสักประมาณสักแปด ในในส่วนบางส่วนที่เราอาจจะศึกษาได้ไม่ไม่มากพอเพราะว่าเราเราทำงานทางด้านนี้แล้วเนี่ยในส่วนพิธีกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องเป๊ะในส่วนตรงนี้ครับ
ค่ะ ต้องมีความรู้พอสมควรเลยล่ะทีนี้ถ้าเกิดน้องชอบดอกไม้ชอบความสวยความงามชอบการดีไซน์แต่ความรู้ทางด้านศาสนาเป็นศูนย์ทำธุรกิจประเภทนี้ได้ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ครับผมเราจะต้องรู้พิธีกรรมของแทบทุกศาสนาผมถึงบอกว่าให้เต็มสิบไม่ได้เพราะผมจะต้องรู้ของศาสนาคริสต์ด้วยศาสนาพุทธด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะเลย Business King สองท่านค่ะ
พี่ตั้มค่ะ
ถามคุณตั้มค่ะคุณตั้มค่ะจำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องศาสนาพุทธมากน้อยแค่ไหนถึงจะเปิดธุรกิจประเภทนี้ได้นะคะ
ครับผม
คุณตั้มจะให้คะแนนตัวเองสักเท่าไหร่เต็มสิบที่ร้านไตรทิพย์หกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ครับ ครับผมทุกคนก็มีความรู้อยู่แล้วครับด้วยความที่เราเป็นชาวพุทธทุกคนไม่มีใครเป็นศูนย์คะแนนอยู่แล้วนะครับผมแต่ตัวผมเนี่ยเอ่อถ้าให้คะแนนเท่าไหร่ ผม กลางๆให้สักครึ่งหนึ่งผมอาจจะไม่ใช่ไม่ได้ไปบวชเป็นพรรษานานๆไม่ได้รู้ลึกถึงขนาดนั้นนะครับผมแต่ผมก็ถามเพื่อนๆหรือว่าผู้ใหญ่ที่เขาบวชมานานอย่างประวัติของพระปางต่างๆหรือพระพุทธรูปปางต่างๆองค์เทพต่างๆที่ทำไมเทพองค์นี้ถึงต้องมาต้องใช้ ใช้ในในพิธีแบบนี้อย่างเงี้ยครับผมเราตอบได้หมดนะครับก็ถ้าถ้าตอนนี้ให้เท่าไหร่ก็เต็มสิบอาจจะให้ร้อยตัวเองร้อยแล้วครับ
ค่ะ เหลือสาวสวยของเราท่านสุดท้ายคุณจอยค่ะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะ พี่จอยก็จะพูดในแนวของร้านสายทานบุญนะเพราะผลิตภัณฑ์ของพี่มีน้อยไม่ได้กว้างขวางเหมือนที่ว่าของคุณตั้มมีพระพุทธรูปมีอะไรที่ต้องรู้เรื่องของเกี่ยวกับว่าปางต่างๆต้องบูชายังไงอะไรอย่างนั้นพี่จอยก็จะรู้เกี่ยวกับว่าการให้เพราะซื้อไปก็ถวายซื้อไปก็ถวายค่ะดังนั้นถ้าจะศึกษาถึงเรื่องของความรู้ของศาสนาพุทธก็จะเน้นไปเรื่องของการให้ทาน
ค่ะ
ค่ะก็จะแนะนำเรื่องว่าการให้ทานเนี่ยทำไมจึงต้องให้กับพระภิกษุสงฆ์เพราะว่าในพุทธศาสนาของเรากล่าวไว้ว่าให้สัตว์ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานมีผลหนึ่งร้อยชาติให้ทานแก่ผู้ทุศีลคือผู้ไม่มีศีลเนี่ยก็ให้ผลมากขึ้นกว่าให้สัตว์เดรัจฉานให้ทานแก่ผู้ที่รักษาศีลก็มีผลมากกว่าผู้ที่ไม่รักษาศีลจนกระทั่งสูงสุดไปเรื่อยๆให้พระสงฆ์พระสงฆ์ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็ย่อมจะมีผลมากกว่าดังนั้นถ้าจะถามของพี่จอยว่าจะให้คะแนนตัวเองสักประมาณในสิบคะแนนให้ได้สักเท่าไหร่ใช่ไหมคะถ้าจะดูทั้งหมดแล้วเนี่ยจากสิบคะแนน
อืม ค่ะ
กับความรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ก็น่าจะสักประมาณสักสี่คะแนนน่าจะยังไม่ถึงครึ่งค่ะ
ค่ะ ยังมีเรื่องที่เราต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะทีนี้ถาม
ค่ะ ยังมีเยอะมากค่ะ ค่ะก็จะแนะนำเท่าที่เท่าที่ตัวเองได้ศึกษาแล้วค่ะที่ไม่รู้ก็จะตอบไปตรงๆว่าอันนี้พี่ยังไม่รู้นะพี่ต้องไปค้นคว้าก่อนจ้ะ
เท่าที่พอหาความได้ อืม ค่ะเอาละค่ะผ่านไปแล้วข้อนี้น้องๆ บี ยู Group เป็นยังไงพร้อมโหวตแล้วหรือยัง ถ้าเกิดพร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่สี่ค่ะ
Business King Business King.
ต่อไปนะคะขอเข้าสู่ช่วงของคำถามข้อที่ห้าค่ะ คำถามข้อที่ห้าค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบลิ่งคณะนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งนะคะ หลาย ๆ ครั้งนะคะที่หนูดูข่าวค่ะ ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์บ้าง เณรบ้างที่ประพฤติผิด ประพฤติผิดวินัยอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลกระทบต่อศรัทธาของพุทธศาพุทธศาสนิกชนใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้มีผลกระทบต่อธุรกิจพวกพี่มากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะน้องบอลลี่อยากจะถาม
ประมาณนี้ค่ะ
Business King ท่านไหนก่อนดีคะ
พี่ตั้มค่ะ
ถามคุณตั้มก่อนนะคะคุณตั้มค่ะเดี๋ยวนี้มีข่าวคราวของ
ค่ะ
ครับ
พระที่ประพฤติผิดวินัยเยอะพอสมควรส่งผลต่อศรัทธาของคนที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ
ครับ
มีผลต่อยอดขายของสินค้าที่ร้านของเราไหมหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ครับผมมันมีส่งผลส่งผลแน่นอนอยู่แล้วครับแต่มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีอย่างด้านไม่ดีเนี่ยก็รู้อยู่แล้วมีข่าวดังช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ในในวงการศาสนาก็ส่งผลต่อวงการธุรกิจของสังฆภัณฑ์เยอะเหมือนกันช่วงนั้นก็ตลาดค่อนข้างเงียบเงียบเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันส่งผลต่อความเชื่อของคนว่าเออเราศรัทธาพระองค์นี้อยู่แล้วทำไมดันมีข่าวแบบนี้แล้วเราจะศรัทธาต่อไปไหมเราจะทำบุญต่อไปดีไหมมันก็มีผลต่อตลาดเหมือนกันครับผมแต่ในเรื่องของข้อดีก็มีเหมือนกัน อย่างเช่นในเรื่องของ ความเชื่อเรื่องวัตวัตถุวัตวัตถุมงคลว่าช่วงนี้นิยมอย่างนี้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นจตุคามอยู่ช่วงหนึ่งฮิตมากๆทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยฮิตมาก่อน
ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาฮิตมันก็ เป็นเป็นคล้ายๆเป็นเทรนด์เทรนด์อย่างหนึ่งในวงการนี้เหมือนกันครับว่า
อืม
ออกมาปุ๊บบูมเลยตลาดบูมเลยค่อนข้างบูมแล้วอยู่ดีก็เงียบเลย
ค่ะ
มันก็มาเป็นพักๆมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีเหมือนกันครับ
แล้วแต่กระแสไปบางบางกระแสก็ส่งผลให้ยอดขายของเรากระเตื้องขึ้นละเฟื่องฟูขึ้นทั้งธุรกิจเลยบางกระแสก็ทำให้
ใช่ ใช่ ครับ
drop ลง นะคะเลย Business King อีกสองท่านค่ะโบลิ่ง
ครับถั่วต้มครับ
พี่จอยค่ะ
ถามคุณจอยค่ะคุณจอยค่ะข่าวคราวแบบนี้มีผลกับยอดขายของร้านสายทานบุญไหมนะคะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะข่าวข่าวที่ไม่ดีสำหรับพระภิกษุนะคะมีผลแน่นอนค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยของสายทานบุญเนี่ยเขามาซื้อไปก็ถวายแก่พระสงฆ์ค่ะพอมีข่าวข่าวพระสงฆ์ปฏิบัติไม่ดี ไอ้ทีนี้ใครจะมาซื้อกระเป๋าไปถวายพระพุทธล่ะไม่มีแล้ว ก็ต้องทำการ ทำความเข้าใจค่ะทำความเข้าใจตั้งแต่คนที่ออกไปขายเพราะในกลุ่มที่ออกไปขายเนี่ยมีทั้งแม่บ้านหลายกลุ่มที่ออกไปก็ต้องเหมือนกับเรียกมาคุยเลย
ค่ะ
ออพอผ่านมาบางคนก็พูดโอ๊ยไม่ซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ถวายพระแล้วไหว้พระพุทธดีกว่ากราบพระพุทธดีกว่าค่ะก็ต้องต้องคุยกับเขาค่ะทำความเข้าใจว่าขึ้นชื่อว่าพระเนี่ยที่จะไม่ดีเนี่ยเป็นไม่มีค่ะพระองค์ก็กล่าวไว้ว่าพระเนี่ยขึ้นชื่อว่าขึ้นชื่อว่าพระแล้วเนี่ยไม่ดีนะไม่มีแต่คนที่ทำไม่ดีนั้นน่ะก็คือปุถุชนผู้ไปห่มผ้าเหลือง
อืม ค่ะ
เขาทำไม่ดีเราต้องแยกเป็นสองส่วนค่ะ
อืม เอาละค่ะมาถึงท่านสุดท้ายบ้างนะคะคุณหนิงค่ะมีผลต่อยอดขายพวงหรีดของเราไหมนะคะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ครับผม ในในส่วนของร้านผมเองเนี่ย ถ้าข่าวเกี่ยวกับศาสนาที่ออกมาไม่ดีผมก็ต้องบอกว่า มีผลน้อยมาก เพราะว่าพิธีกรรมต่างๆเนี่ย มันจะต้องดำเนินต่อไปอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะมัน พิธีกรรมทางด้าน หลังความตายเนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องต้องจัดอยู่แล้ว
ค่ะ
มันคงบอกว่าเฮ้ยพระสงฆ์ไม่ดีฉันเลิกจัดงานศพเป็นไปไม่ได้ละ
มันไม่เกี่ยวกันค่ะ
เพราะทางของผมเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระทบน้อยมาก
บังเอิญที่ร้านของเราที่ Lead Delivery นี่ของคุณหนิงจะเป็นเรื่องของพิธีกรรมในงานศพมากกว่าก็เลยไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเรื่องของวินัยของพระสักเท่าไหร่นักมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีผลกระทบอะไร
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเอาละค่ะผ่านไปแล้วน้องบิวกรุ๊ปพร้อมโหวตไหม ถ้าพร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่ห้าค่ะ
Business King Business King.
ต่อไปขอเข้าสู่ช่วงของคำถามข้อที่หกค่ะ คำถามข้อที่หกค่ะเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เชครับ นิเทศศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งครับผม ที่รู้ๆกันอยู่ก็คือพุทธศาสนากับวัยรุ่นค่อนข้างจะมีช่องว่างระหว่างกันเนาะครับอย่างที่พี่ตั้มพี่ตั้มเขาบอกว่าเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแต่พวกลุงๆป้าๆแล้วก็คนที่สูงอายุมาเท่านั้น
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ย แต่ละท่านก็พอจะมี Facebook มี ไอ จี สำหรับเปิดเป็นช่องทางร้านค้าของตัวเอง แต่ว่าทีนี้เนี่ยผมอยากจะทราบถึงรายละเอียดของสินค้า
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสินค้าของแต่ละท่านเนี่ยเคยเคยมีไอเดียบ้างไหมครับที่จะดึงดูดเหล่าวัยรุ่นอย่างพวกเราให้
หรือเด็กๆอะครับอาจารย์อย่างเช่นว่าเหมือนกับ ถ้าเกิดแบบอย่าง
อย่างอย่างเช่นเทียนสมมติว่าสมมติว่าเราทำเทียนขึ้นมาสักเล่มหนึ่งจะทำเทียนลายคิตตี้ดีไหม
อ่า อ่าเทียนเล่มหนึ่งใช่ครับ ใช่
หรือว่าหรือว่าโดเร
เออ
คือแบบว่า
มอนอะไรอย่างงี้
จูงใจจากแทนที่จะเป็นมังกรหรือพญานาคที่พันอยู่ทั่วไปอย่างงี้ใช่ไหมครับอย่างอย่าง
ค่ะ
เป็นเสา
แบบคือ <chuckles> ใช่อย่างเวลาแบบพ่อแม่จะชวนลูกไปทำบุญอย่างเงี้ยครับ
อ่าเขาก็
ค่ะ
ลูกก็จะไม่ไปอะไรแม่ให้หิ้วอะไรไปแต่ถ้าเกิดแบบลองเด็กสักสามขวบแล้วทำถังเป็นลายเบนเทนดูซิแบบว่า
เออ เออเป็น
อะไรแบบนี้
เด็กจะไปอย่างเงี้ยมันจะจูงใจกว่าไหม
หรือว่าหรือว่าอาจจะเป็นพวงหรีดของพี่หมิงอาจจะเป็นพวงหรีดหลุยส์วิตตองอะไรอย่างเงี้ย
อา <chuckles> สำหรับชนชั้นไฮโซแบบเนี้ยครับอา
ค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์จะ
ใช
ใช่ตัว
ดึงดู
่
ผลิตภัณฑ์
ตัว product ที่แบบจะเจาะลง
ดวัยรุ่นและเด็กยังไง
ใช่ครับ
ไปมาก
ค่ะ
จะดึงดูดวัยรุ่นอย่างพวกเรายังไงครับผม
ขึ้น
เอาละก่อนที่จะบาปกันไปมากกว่านี้นะคะ
ใช่ครับ
<laughs> จะเลือก Business King ท่านไหนให้ตอบดีคะน้องเช
เอ่อพี่หมิงก่อนเลยละกัน
ถามคุณหนิงก่อนนะคะคุณหนิงค่ะหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
อ่าแน่นอนครับของเราเนี่ยต้องบอกว่า อ่าพื้นฐานของเราคือร้านดอกไม้มาก่อน ก็ต้องบอกว่าผมสามารถที่จะดีไซน์ให้ดึงดูดอ่าเหล่าวัยรุ่นอย่างพวกคุณได้แน่นอนชัวร์ตั้งแต่ตอนที่เริ่มดำเนินรายการผมบอกว่า ของผมเน้นดีไซน์และขายดีไซน์
ค่ะ
ราคาของผมเนี่ยแล้วก็ ต้นทุนอะไรต่างๆขึ้นอยู่กับดีไซน์ที่ ลูกค้าอยากได้อยู่แล้ว
แล้วแล้วแต่เราจะ request ก็ได้ใช่ไหมครับว่าอยาก
อืม
ใช่ครับผม
ได้วัสดุ
ขอได้
อืม
เราอยากได้แบบนี้วัสดุแบบนี้วัตถุดิบอันนี้ก็แล้วแต่ตัววัสดุแหละว่ามันแพงหรือถูก
ใช่ครับผม
ดีไซน์เองได้เลย
เอากระเป๋าหลุยมาทำเป็นพวงหรีดผมก็สามารถที่จะทำให้ได้
เอ
จัดให้เลยใช่ไหมครับ
อ จะดีไซน์สักพวงหนึ่งไว้สำหรับงานตัวเองก่อนไหมล่ะอะไรอย่างนี้มะมีคิดไว้ในใจแล้ว
ใช่ครับ
เก็บเก็บตังค์อยู่
หรือยัง เก็บตังค์เออดีไซน์เพื่อตัวเองอะไรก็เพราะฉะนั้นดีไซน์ได้เลยลูกค้าสามารถออกแบบเองได้ด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
น้องเชค่ะและ Business King สองท่าน
<laughs> พี่ตั้มเลยครับ
ถามคุณตั้มนะคะคุณตั้มค่ะตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยแหละจะดึงดูดให้วัยรุ่นและเด็กนะคะเข้ามาซื้อได้มากน้อยแค่ไหนที่ร้านไตรทิพย์หกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ครับ ครับผมสังฆภัณฑ์ จะไปคู่กับแฟชั่นมากมันก็ไม่ไม่ได้เหมือนเสื้อผ้านะครับจะพระอย่างเงี้ยทำไงให้ดึงดูดไม่ได้ครับมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับผมสิ่งที่ดึงดูดได้สินค้าก็มีบางประเภทอย่างเทียนทำได้ไหมสามารถทำได้
ค่ะ
ในเรื่องของสังฆทาน เราจะเราอย่าลืมว่าเอ่อถ้าเราทำดึงดูดวัยรุ่นเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยคนใช้คือคือพระ
พระ
ไม่ใช่เราใช้
ค่ะ
ดังนั้นเอ่อสิ่งที่เราดึงดูดได้ก็คือเรามีขอบจำกัดว่าเราทำได้ในในขอบเขตนี้อย่างเช่นเอ่อเราทำให้ดูน่าซื้อผูกโบหรือว่าสีสันให้ดูน่าซื้อ
ค่ะ
ไม่ใช่เอ่อถ้าจะเอาการ์ตูนเจ้าคิตตี้มาใส่ก็ใส่ได้นะแต่ จะดีเหรออะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่เหมาะสมนะครับผมจะจะแฟชั่นจ๋าก็ไม่ได้มันก็ที่ทำได้ก็คือทำให้ดูมี
ค่ะ
value ให้ดูเป็นของพรีเมียมมากกว่า
ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าสังฆภัณฑ์ของทำบุญกับวัยรุ่น
อืม ต้องเข้าใจว่าทำเทียนคิตตี้ไปเอาไปถวายพระ
จะไว้จะต้องเข้าใจว่า พระงง
เนอะมันก็ยังไงอยู่เราก็ไปซื้อเทียนคิตตี้จุดไว้ในบ้านเราเองดีกว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็
อ่าครับ
การดีไซน์อะไรจะให้มันออกนอกกรอบมากไม่ได้
ครับใช่ครับผม
นะคะเอาละค่ะเหลือท่านสุดท้ายแล้วค่ะคุณจอยค่ะ
ค่ะ
น้องบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์ช่วยทำให้โดนใจวัยรุ่นหน่อยซิโดนใจเด็กหน่อยซิที่ทางร้านนะคะสายทานบุญมีวิธียังไงบ้างหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสายทานบุญก็พยายามเหมือนกันนะคะที่จะให้โดนใจวัยรุ่นเนี่ยค่ะแต่ก็อย่างที่คุณตั้มบอกอะค่ะพระของที่จะถวายพระเนี่ยพระเป็นคนใช้จะดีไซน์ให้ได้ดั่งใจเราเนี่ยยากมากดังนั้นต้องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกคิดออกมาให้ได้ก็ได้มาสองอย่างค่ะก็ได้มาซองใส่โทรศัพท์มือถือค่ะซองโทรศัพท์มือถือทีแรกก็เอาเอามี
ค่ะ
ไอโฟน สี่ ใช่ไหม ไอโฟน สี่วัดขนาด
ค่ะ
ไอโฟน สี่ ทำซองมาเลยพอทำได้สักพัก ไอโฟน ห้า ออกมาเอายาวกว่าเดิมฝาปิดไม่ได้อีกแล้วก็เปลี่ยนอีกแล้วค่ะเปลี่ยนอีกพอพอสักพักหนึ่ง
ค่ะ
ไอโฟน ห้า ได้พี่จอยไม่มีทัชสกรีนเหรอเปิดขึ้นมาแล้วก็โอ้โหทัชสกรีนอย่างนี้บอกว่าเอาพอเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเอาฝาปิดก่อนนะมันจะมันมันจะแฟชั่นมากไปค่ะและอีกสิ่งหนึ่งก็คือที่ทำมันก็คือเป็นกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กค่ะโน้ตบุ๊กสำหรับพระค่ะอ่าวัยรุ่นก็ถามอีกแหละพระใช้โน้ตบุ๊กด้วยเหรอมีกระเป๋าโน้ตบุ๊กด้วยเหรอบอกว่าใช้ค่ะพระเทศเดี๋ยวนี้ท่านก็ไม่ได้ไปนั่งพิมพ์ดีดแล้วท่านก็หาข้อมูลหาอะไรท่านก็ใช้โน้ตบุ๊กเหมือนกันดังนั้นจะให้ท่านไปถือกระเป๋าโน้ตบุ๊กสีฟ้าสีแดงสีอะไรก็ไม่ค่อยเหมาะก็ดีไซน์เป็นสีที่เป็นสีผ้าเหลืองแต่เป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กนี่ก็คือกลยุทธ์ที่จะดึงดึงดึงดูดให้วัยรุ่นเข้ามาซื้อสินค้าของสายทานบุญค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ให้วัยรุ่น ค่ะ เอาละค่ะครบแล้วเนาะคำถามข้อนี้นะคะเป็นไงพร้อมหมดแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมหมดแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่หกค่ะ
Business King. Business King.
ผ่านไปแล้ว หก ข้อนะคะ ต่อไปขอเข้าสู่ช่วงของการถามคำถามข้อที่ เจ็ด ค่ะ คำถามข้อที่ เจ็ด ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเฟรมนะครับจากคณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สองครับผมก็อยากจะถามพี่ทั้งสามคนนะครับว่าอย่างเห็นเวลาโรงแรมอย่างนี้มีจัดเลี้ยงเขาก็จะมีร้านอาหารเฉพาะที่จะเรียกไปให้นะครับก็เหมือนกับเป็น connection ของเขานะครับก็อยากจะถามร้านของพี่ๆทั้งสามคนเนี่ยต้องมี connection กับทางวัดบ้างหรือเปล่า
อืม
นะครับก็ก็เห็นพี่เล่าตอนแรกก็คือมี connection กับพวกร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆอย่างของพี่ที่ทำพวงหรีดใช่ไหมครับแต่ว่าถ้า
ค่ะ
connection โดยตรงกับวัดเนี่ยมีไหม
น้องเฟรมอยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อน
ถามพี่จอยก่อนแล้วกันครับ
ถามคุณจอยก่อนคุณจอยค่ะ
อ๋อค่ะ
หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับสังฆภัณฑ์ของสายทานบุญเนี่ยไม่ได้มี connection โดยตรงที่ว่าจะต้องเอ่อวัดนี้ทำสัญญากันหรือ
ค่ะ
มีผลประโยชน์ตอบแทนกันอะไรอย่างนี้ไม่มีค่ะยกเว้นว่าบางครั้งเนี่ย คนฆราวาสเนี่ยซื้อไปทำบุญไปถวายในวันเกิดของเขาเก้าชุด
ค่ะ
ทีนี้อาจจะกรรมการวัดเนี่ยเขาเห็นเขาเห็นว่าเขาก็ถามว่าซื้อมาจากที่ไหนค่ะเขาก็จะรู้ว่าซื้อมาจากอ๋อร้านสายทานบุญอย่างนี้พอคราวหน้าเนี่ยอย่างเช่นพระครูอะไรงานพัดยศต้องเชิญพระจากที่อื่นมาเป็นร้อยนะก็จะสั่งกระเป๋าของนึกของสายทานบุญว่าอันนี้
อืม ค่ะ
น่าจะเข้าเข้าท่าเข้าทางอะไร ถูกใจเขาค่ะก็จะเป็นในแนวของอย่างนี้ค่ะบุคคลไปทำบุญเสร็จแล้วคนในวัดเห็นหรือกรรมการวัดเห็นหรือแม้แต่หลวงพ่อเองท่านก็จะ ติดต่อมาเป็นในแนวอย่างนี้ค่ะ
โอเคค่ะ น้องเฟรมค่ะเหลืออีกสองท่านค่ะ
ก็เป็นพี่ตั้มแล้วกันครับ
ถามคุณตั้ม คุณตั้มค่ะ ได้เข้าไปตีซีเจ้าอาวาสวัดไหนบ้างแล้วหรือยังนะคะ ให้ยอดขายเรากระเตื้องขึ้นที่ร้านไตรทิพย์นะคะ หกสิบ วินาทีเริ่มค่ะ
ครับผมไม่ถึงกับต้องไปตีซี้เจ้าว่าขนาดนั้นมันดูเป็นการค้าเกินไปนะครับ
ค่ะ
คือ connection วัดถามว่ามีไหมก็มีครับผมมาจากไหนก็จากการที่ว่าเอ่อบ้านเล็กบ้านเอ่อใกล้ๆครับเวลาเราทำบุญบ้านเราก็นิมนต์เอ่อพระจากใกล้ๆบ้านมาแล้วเขาก็ท่านก็มาทุกปีท่านมาทุกปีปุ๊บโอเคเราก็เริ่มสนิทกับท่านมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเวลาเอ่อมีญาติโยมไปถามท่านว่าเอ่อท่านมีอะไรแนะนำไหมจะซื้อของอย่างนี้อย่างนี้ถามว่าท่านแนะนำใครท่าน ท่านก็แนะนำเราให้เพราะว่าด้วยความที่ว่ารู้จักกันมานานอย่างเงี้ยครับแล้วพระบางท่าน
ค่ะ
เคยใช้ของเราตั้งแต่ท่านเป็นเณรนะครับผมเป็นเณรจนป่านนี้ท่านเป็นเจ้าวาด ไปแล้วครับท่านก็ยังใช้ของที่ร้านเราอยู่คือเพราะว่าด้วยคุณภาพแล้วก็ด้วยความถูกใจด้วยท่านก็เลยใช้เรามาเป็นสิบสิบปีตั้งแต่เณรยันตอนนี้เป็นเจ้าอาวาสไปแล้วครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ ถึงท่านสุดท้ายแล้วนะคะคุณหญิงค่ะจำเป็นไหมคะเรื่อง connection สำหรับธุรกิจที่ร้านเรานะคะ ที่ Lead Delivery หกสิบ วินาที เริ่มค่ะ
อืมถามว่าจำเป็นไหมสำหรับที่เราจะต้องไป มีอะไรกับทางพระหรือเปล่าก็ต้องบอกว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเพราะว่าของเราเนี่ยเน้นขายทางด้าน
ค่ะ
ที่ลูกค้าที่จะซื้อแล้วก็เข้าไป มากกว่าที่จะ ที่ไปจำหน่ายที่ในวัด โดยปกติทางวัดเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
ในกลุ่มของแม่บ้านอะไรต่างๆที่ ไปทำจัดเมรุจัดอะไรจัดพวงหรีดที่อยู่ข้างในวัดอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปเข้าไปทำ connection อะไรต่างๆข้างในได้
ค่ะ ผ่านไปแล้วข้อนี้น้องๆ บิวกรุ๊ปพร้อมโหวตไหม ถ้าเกิดพร้อมโหวตแล้วนะคะ ขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่เจ็ดค่ะ
Business King. Business King.